สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พื้นที่ตรงนี้เนี่ยเป็นที่ไหนครับ
บ้านกกโกสามไฟเผือกครับ
สามควายเผือกใช่ไหม
หมู่ 8
หมู่8ชื่ออะไรครับ
ชื่อธนกรครับผม
ชื่อธนากรใช่ไหมครับได้ทดลองเอาสารปรับปรุงดินของบริษัทมาบุญครอง
ครับ
กับตัว ปุ๋ยแคปซูล
ใช่ค่ะ
มาลองใช้กับอะไรบ้างครับ
ใช้กับข้าวแล้วก็กวางตุ้งดอก
ข้าวกับกวางตุ้งดอก
ครับแล้วก็
ใช้กับข้าวผลเป็นยังไงบ้างครับ
เสิร์ฟข้าวก็ได้ไร่ละเกียนกว่าครับผม
ปกติได้ยังไงบ้าง
ปกติก็ประมาณ70ถัง
ปกติได้ไร่ละ70ถัง
ครับผม
แต่หลังจากเอามาใช้แล้ว
ได้เป็นเกียนเลยฮะ
ได้เป็นเกวียน
ครับผมเกียน
กว่าเลย
เย็นกว่าต่อไร่
กว่า
พื้นที่ที่เคยปลูกอยู่กี่ไร่ครับข้าว
8 ไร่ครับผม
8ไร่ เคยได้อยู่กี่เกวียนครับ8ไร่เนี่ย
เคยได้อยู่7เกียน6เกียนเนี่ยครับผม
ใช่ไหมหลังจากเอามาใช้สารปรับปรุงดินแล้วก็สิริชัยไบโอพัทแล้วเนี่ยได้มากี่เกวียนครับ
ทางล่าสุดนี้เพิ่งเกี่ยวไปเมื่อประมาณ10 กว่าวันที่แล้วได้ไป9เกียนครับผม
ได้ไป9เกวียนนะครับอันนี้ถือว่า ประทับใจไหมกับสารปรับปรุงดินกับ
ก็ประทับใจครับผม เพิ่งได้
เพิ่งได้ใช่ไหม
ไม่ได้ขึ้นมา
ค่าผลผลิตปีนี้ดีมากครับผม
อ๋อก็ถือว่าพอใจนะครับ
ครับ
แล้วก็ที่เอามาใช้กับผักกวางตุ้งเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ต้นพืชจะแข็งแรง
ก็
สิ่งที่เห็นความแตกต่างมีอะไรบ้างครับ
ก็แตกต่างคือพืชมันกินปุ๋ย มันแข็งแรงกว่าเดิมนะครับผม
คือถ้าเราใช้ผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ยถ้าธรรมชาติมันพวกอย่างเช่นพวกฝนพวกความร้อนอะไรอย่างเงี้ยไม่ไปกวนมันอย่างไอตัวเนี้ยฝนทำให้มัน ฝนมันทำให้เป็นเอ็งอ่ะไอเขาเรียกว่าโรคใบเหลืองโรคเชื้อราใบเหลืองเนี่ยพอราตอนเล็กๆมันก็จะเป็นเหลืองๆอย่างเงี้ยแต่พอรานี่พอรามันแข็งแรงปั๊บใช่ไหมพอรามันตั้งตัวขึ้นใหม่เพื่อจะออกดอก
ครับ
ถ้ามันพ้นดอกมันพ้นใบแล้วก็จะเก็บผลผลิตอย่างเงี้ยมันก็จะสวย มันก็จะต้นมันก็จะโตขึ้น ถ้าเกิดว่าเราโดยปกติพอด้านไปแล้วมันเหลืองพอเหลืองใบนี้ปั๊บมันก็จะเหลืองเหลืองเหลืองแล้วก็เน่ายุบตายไปเลย
อ๋อ
คือมันจะทำให้ต้นมันแข็งแรงอ่ะ
คือเดิมที่ผ่านมาเนี่ยถ้าสมมติว่ามันเจอฝนเจออะไรแล้วมันเริ่มเหลืองอย่างเงี้ย
ใช่มันก็จะเน่าเหลืองเงี้ยเน่าไปเรื่อยๆใช่เขาเรียกว่าเป็นเชื้อราเป็นคนเห็นเขาเรียกเอ็งอ่ะที่คะน้ามันชอบเป็นแล้วมันยุบหายแดงเหลืองเขาเรียกใบสนิม
มันจะเหลืองไล่ขึ้นมา แล้วก็ตายทั้งต้นเลย ครับ
พอทีนี้พอรามันแข็งแรงปั๊บใช่ป่ะพอใบล่างพอฝนมันเรียกฝนมันไม่โดนฝนมากๆอย่างเงี้ย ธรรมชาติไม่ลงโทษมันก็จะแตกข้อแตกตาต้นแข็งแรงแล้วก็ใหญ่ตามปกติ
ครับ
ของมันนี่ถือว่ามันดีตรงที่ว่าตอนแรกๆพอฝนมันทำแล้วเนี่ยพอฝนหนักๆเข้าใช่ป่ะแล้วฝนมันหยุดพอหยุดปั๊บต้นมันก็สมบูรณ์แล้วก็แข็งแรงแล้วก็น้ำหนักดี
ก็คือว่ามันมีภูมิต้านทานที่ดีน้ำหนักที่ดี
ใช่น้ำหนักดี
หมายความว่าหลังจากที่เราเอาเนี่ยมาฉีดนะครับเอาแคปซูลใช่ไหมครับ
ใช่แคปซูล
ใช่ครับ
มาใช้เนี่ย
แล้วก็ปุ๋ย
ครั้ง
ก็ตัวนี้ปรับปรุงดินด้วยนะครับ
ใช่ครับ
ใช่
สิ่งที่เห็นก็คือต้นผักเราเนี่ย
แข็งแรง
มันแข็งแรงขึ้น
แล้วก็น้ำหนักดี
น้ำหนักดีขึ้น
ครับ
น้ำหนักดีแล้วไม่เป็นไส้ซึม
นะครับ
อันนี้คือมันไม่เป็นเขาเรียกว่าโรคไส้ซึมมันเน่าในต้นน่ะตอนนี้พอเราช่วงหน้าฝนมันจะเป็นกันเยอะคนข้างบ้านมาถามว่าเอ้ยผักที่บ้านเป็นไส้ซึมไหมคือเขาเรียกโรคซึมมันเน่าข้างในแต่ข้างนอกเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยสวยอย่างเงี้ยแต่ผักไปแล้วนิ่มหมดเลยข้างในเน่าจะใช้ไม่ได้จะเสียบอกเอ้ยของเราไม่เป็นมีแต่ว่าโดนฝนแล้วเป็นใบเหลืองพอฝนมันไม่ตกของข้าก็ไม่เสร็จแล้วก็ยังเก็บได้
อ๋อ ข้างนอกจะดู อ๋อ ก็ยัง อ๋อ
แล้วถ้าเราใส่ปุ๋ยปั๊บเนี่ยเราต้องใส่ตั้งแต่รุ่นนู้นเลย
ตั้งแต่เล็กๆเลยใช่ไหมครับ
รุ่นเล็กเลยใช่ใช่รุ่นกำลังเล็กนะ
อันนั้นได้กี่วัน
นี้ประมาณได้15 วันแล้ว
จะ20 วันแล้ว18 วันพอพิวมา15พอ15 วันเนี่ยเราเริ่มหยิบต้นออกเขาเรียกหยิบต้นให้ได้ระยะของมันแล้วเราพอหยิบเสร็จปั๊บเราก็จะใส่ปุ๋ยแล้วก็ฉีดยา นี่มันจะตั้งต้นใช่ฉีดตัวนี้แหละค่ะ
ฉีด แคปซูล ฉีดแคปซูลตัวนี้ใช่ไหมเสริมเข้าไป
ใช่ ใช่แต่ถ้าเกิดว่าเรากลัวเรื่องหนอนเรื่องอะไรเงี้ยก็ผสมยาหนอนบ้างเล็กน้อย
อ๋อ
แต่ว่าตอนนี้ก็ไม่ได้ใช้
ก็ไม่ได้ใช้นะใช่ไหมครับ
ไม่ได้ใช้ยังไม่ได้ใช้หลายงวดที่แล้วที่ฉีดก็ไม่ได้ใช้ยาหนอนเลย
ก็ถือว่าอันนี้เราก็เป็นผักปลอดสารพิษด้วยสิ
ใช่
ใช่ครับ
ไม่ได้ฉีดเลย
อ๋อ ครับสรุปแล้วก็ประทับใจ
ก็ประทับใจครับ
นะครับ อันนี้ก็เป็นการใช้จริงๆนะครับและเป็นประสบการณ์จริง
ใช่ค่ะใช่จริง
ครับ
นะครับโอเคขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับ